เมื่อ 8 ปีที่แล้วบ้านจะลุกล้ำเข้ามาในลำคลองเนี่ยเต็มยาวไปเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ทั้งหมดถูกยกขึ้นไปไว้ริมคลอง เดี๋ยววันนี้เรียมจะพาไปพูดคุยกับชาวบ้านนะคะ ว่าหลังจากที่พวกเขาได้บ้านใหม่แล้วก็ชีวิตใหม่แล้ว พวกเขาใช้ชีวิตกันอยู่แบบไหนยังไง ไปเลยค่ะ หลังนี้เป็นร้านตัดผมด้วยค่ะคุณผู้ชม เข้ามาเลย เมียว แม่ค่ะสวัสดีค่ะอ้อทางนี้มี
ตัวเอง
นะคะ
เอางั้นเลยไง
ได้ค่ะ เอาตรงนี้เลย
เหรอ
แม่คะหลังจากได้บ้านใหม่มันแตกต่างกับบ้านหลังเก่ายังไงบ้างคะ
ใช่ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
แม่มันดียังไง
ค่ะก็ แต่ก่อนมันก็ มีหนู มีตะขาบมีงู ขยะก็เยอะใช่ไหมเราก็ทิ้งกันใต้ถุนมั่งอะไรมั่งใช่ไหม แต่นี้พอมีบ้านนี่ก็หนูตัวเดียวก็ไม่มีเลยในบ้านแมงสาบก็มีมั่งนิดหน่อยเนาะ จ้างูก็ไม่มีเลย
แล้ว
ขยะก็ดีไม่มีเลย
ค่ะ แล้วน้ำท่วมล่ะคะดีขึ้นไหม เมื่อก่อน
ดีขึ้น ก็ท่วมอยู่
ตอนที่น้ำมาเราอยู่ยังไงแม่
จ้ะ
ตอนที่น้ำมาเราอยู่ยังไงคะตอนที่ยังเป็นบ้านในสลัมอยู่
มันก็ท่วมขึ้นมาบนทางเท้าน่ะ ครึ่งน่องก็เดินลุยกันไป ไอ้ตรงนู้นก็ท่วมเต็มเลยก็ลุยโอ้โหพอจะออกไปได้
แล้วเนี่ยค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ฮะ ตอนนี้ก็ระบายทัน ถึงน้ำขึ้นแต่ก็ระบายทัน
ค่ะ
ชุมชนร่วมใจ 2 มีอยู่ทั้งหมด 205 ครัวเรือน รับรู้กันดีว่าทุกฤดูฝน พวกเขาต้องเผชิญกับน้ำท่วมขัง บางครอบครัวไปขออาศัยญาติ บางครอบครัวรับการช่วยเหลือจากทางการ แต่ก็มีบางครอบครัวที่รับสภาพได้ แต่ 3 ปีมานี้ คุณยายลำไยวัย 66 ปี ที่อาศัยอยู่ริมคลองเปรมประชากรมาเกือบ 30 ปีบอกว่า ตั้งแต่ได้บ้านใหม่น้ำไม่เคยท่วมอีกเลย
อุ๊ยแตกต่างจากเดิมดีอยู่มันก็ไม่มีเสียงดังมัน มีระเบียบอะ เมื่อก่อนนี้มันแบบสลัมเนาะ เสียงเด็กมาทั้งขี้ยงขี้ยาตีกัน จ้ะเดี๋ยวนี้ดีเยอะ
ค่ะ ดีใจไหมคะที่
ดีใจมากค่ะ <chuckles>
ตอนแรกเชื่อไหมแม่ว่าเขาจะทำให้เราจริงๆ
ก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไร
เพราะว่าอะไรคะ
ก็เห็นมันเป็นสลัมกลัวไม่ได้กับ ทั้งกลัวไม่ได้เนาะคิดว่าเอ๊ะจะเป็นจริงไหมพอได้เพราะว่ามีสิทธิ์มาก็ดีใจก็ดี
กลัวว่าเขาจะแบบล้อให้เราออกจากชุมชนเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ
ยืนยันอีกเสียง
ตอนอยู่สลัมเป็นยังไงบ้างคะ
อยู่สลัมก็อึดอัดนิดหน่อย แต่เราก็ไม่นึกว่าเราจะมาได้บ้านอย่างนี้นะคะ
ตอนอยู่สลัมน้ำท่วมไหมคะ
ท่วมค่ะ แค่เข่า เลยด้วย
แล้วอยู่ยังไงคะตอนนั้น
ก็อาศัยอะไรอ่ะเขาจะมีคนใจบุญทำสะพานให้เดินออกไป
ค่ะ
บ้านเบิร์นส้วมห้องน้ำนั้นเข้าไปได้
แล้วหลังจากได้บ้านใหม่น้ำท่วมไหมคะ
ไม่ท่วมค่ะ
ไม่ท่วมเลย
ก็มันยังไม่ขึ้นเลย
มันระบายเร็วไหมคะเท่าที่เราเห็น
เร็วค่ะเร็วค่ะ
ทีมข่าวแอบถามชาวบ้านในคำถามเดียวกันว่า สามารถพูดได้ไหม นี่คือบ้านใหม่ ชีวิตใหม่ เกือบ 100% ตอบว่าใช่ มันดีกว่าสลัมมากๆ ขอบคุณรัฐบาลโดยเฉพาะสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอช.ที่ทำให้มีบ้านใหม่เป็นของตัวเอง แต่ก็มีส่วนน้อยที่พูดได้ไม่เต็มปาก เพราะถูกสหกรณ์ชุมชนในนามผู้ปล่อยกู้ฟ้องยกเลิกสัญญา แต่พวกเขายอมรับว่าเป็นฝ่ายผิดสัญญาเองเพราะช่วงโควิดหาเงินลำบาก ขอสู้ตามกระบวนการ แต่ที่แน่ๆคือ น้ำไม่ท่วมและระบายเร็วกว่าที่เคยเป็นมา
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ